ฮัลโหลฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้า
สวัสดีค่ะ เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งค่ะพี่น้องเอ่อช่อง YouTube แล้วก็พี่น้องแฟนเพจพร้อม มื้อนี้ เติมพลังหน่อย รับหน้าที่เป็นพลขับนะคะ ขับรถพาศิลปินไปงาน อืม
ไม่ได้ยินเสียงมันแม่
ขับรถพาศิลปินไปงานค่ะพี่น้อง เมืองนี้ อืม เอา ไปอยุไสก็ได้เป็นแต่คนขับรถนี่แหละครับพี่น้อง อันพาศิลปินเพิ่นไปงานเนาะค่ะ มื้อนี้ไปงานไสค่ะ
นี่งานร้อยเอ็ดค่ะไลฟ์สดเจอบิกกี้ค่ะไม่ได้หลังที่เราไม่ได้เจอกันมาเดือนหนึ่ง
คิดถึงแฟน
<laughs> มาปีกละ พี่น้ำก็ขับรถเก่งมากค่ะมืออาชีพมาก
ค่ะขับเบาๆค่ะไม่เยอะค่ะ
เป็นตาตำกับพ่อตำค่ะพี่น้องครับเพราะว่าเพื่อนมืออาชีพ
โอ้
เพื่อนหักหลบ
เดินทางค่ะ
เพื่อนหักหลบได้เร็วเร็ว
ด่านเทิงนะคะ
เดินทาง ด่านถึง
ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะ
ใจ
เราจะถึงร้อยเอ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ไม่แท้
เดินทางกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสารคามแล้วนะคะ เรามาพาเราพาตุ๊บตับนะคะมาแวะเอาเอ่อ รีเทนเนอร์นะคะ
แคว แควปลอมค่ะ
จอดนี้ก็ได้ดอก ถ้ากระเรียนความแปลเพราะว่า มัน ไฟแรง ไม่ใช่วันนี้มีคลองถมเหรอรถเยอะๆโอเค
ใช่
มาเอาแค่ปลอมนะคะ
จอด จอดจอดอยู่เลยเจ๊
อืมไป
โอ้ย แดงดุนไปเลย
เรียนคุณหมอสีโทษนำ
โอ้ยแดงดุนไปได้
มาแล้วพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งรถ เอ๊ะผู้ใดโทรมานะหยิบโทรศัพท์มาอ๋อบ่มีผู้โทรมาหาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาอ๋อรถมารถมาหยอดจอดจอดอ้ายเลียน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 หันหันเลียนหันหันเลียนหันหัน โอ้ยทางนี้มีรถมาบ่นอโอ้ยเลียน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 อืมเลียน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  อืมหน้าคือพับแท้ โอ้ยเมียหายคุณหมอก็จักว่าอีหยัง อืออือ อือ มาหอดแล้ว ได้แล้วแควปลอม สายยิ้ม อืม
ค่ะพี่น้องตอนนี้ เอ่อสู้เพิ่นกะแต่งหน้าเป็นตำรวจนะคะ ศิลปินดังได้เศร้าแรงเศร้าแรง
สาธุ <laughs> แต่ว่ามันก็ซ้อนแรงเลยละแม่เนาะ
เศร้าแรงเขาเศร้าแรงเขาเป็นศิลปินดัง
ห้องน้ำมันเดี๋ยววะ อันไหนก็น้อยขึ้นกันหมด
ใช่ว่าจะขับจะให้มาหน่อย
กระจกกันน้อย กระเป๋ากันน้อยภาพกันน้อยสิ
อืม คนกะน้อย ตอนนี้เขาออกสารคามมาสี่ร้อยเอ็ดแล้วนะคะใกล้จะถึงร้อยเอ็ดแล้วนะคะ เดินสายช่วยงานทั่วถิ่นมีเพลงหากินอมตะนิรันดร
นี่อย่าง
กระเทยเถ่า
ผลงานเพลงชื่อมันต้องทอน
อมตะนิรันดรเงือกเงือกงากงากงาก
ออกของมา
เมื่อคืน เพลงไปถีบทัวร์
ไฟมาไล่ปอนมันต้องถอนเพลงดังตัว
ดี
ปัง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 
โอ้ มันเป็นตีปีบ
มันจะคล้องกับดังเนาะ ฝากนะเด้อค่ะพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับพี่น้ำพี่น้ำรถตู้ซิ่งค่ะ
แฟนคลับตุบตับไก่ทอง
ซอยเชียร์ ปีนี้
ขออนุญาตค่ะ
สังกัด ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
น้องนำสังกัดคณะเอ่อ ขวัญใจจีบาย
โอ้มันยังอยู่บ่เมีย
อยู่บ่ยังอยู่บ่
พาพี่น้องไปเล่นใกล้เล่นไกล ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
เชียร์จังไร
ประชาลูกเนาะ
เอ้า เอ้ามึงสิบอก
และ
สู้ๆเอ้าเอ้า มึงสิบอกคือเชียร์กีฬานี่บอก
และสีตัวละ ปวดหัวปะ ไปใหญ่แน่ ไปเอา
อื ม
แบ่งเลยสิขวบ
ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะ วาสนาแค่ได้มาพบกัน
แป้งเนี่ยเขาชอบผลิตเลยเนี่ย
ได้ยัง
เรียบร้อยเนี่ย
เป็นอย่างคือเศร้า
เท่าแล้ว มันมีแบบนี้แล้ว จริงๆ
พ่อแป้งแค่ใส่กันเลย
ฟุ้นกันแล้วเนาะ
อืม
ใครยุขอซื้อไปสามตลับ
ดี บอ
ข้าว
ผ่านไปแป๊บเดียวนะคะแก้มแดงเลียดสาดแล้วนะคะ
เหลือไรดังค่ะ
เรือยังเกาะ
ไรดังดังเราต้องขาว
อ๋อ
แบบว่า เรามันเป็นงานแบบ งานมันเล่นกับกล้องอะค่ะทุกคน
น้องนาดังเทพธิดา
สวยโซฟา
อีอย่างอ่ะอืม
ฮะ รถบัสบอก ครับ ต้องเน้นสีนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า กล้องจับเราหน้าเราต้องเด่นนะครับทุกคนนี่เอ้าก็แดงแท้ สีผัดแก้มที่ลุงหน้ามาใครจะแซ่บ มันก็ใช่น้อยผมพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ง่ายแล้วตี
มันนี่เถ่าแล้ว
โอ้
เถ่าน้อยไหม
ถ้า ตาสีส้มเลยแต่มาแก้มสีชมพู
คือคนตาไปก็ว่าเห็นน้องพี่น้อง เพราะว่าเขาซื้อผลิตมาแล้ววันเนียน
ต้องใส่ให้เบิร์ดซูสี
ใจมันเบิด
พระเหรียญแต่ไม่เยอะนี่บอกแตกแต่ละแตกตึงแตกตึงแตกตึง
ค่ะอ๋องั้นค่ะ
อ๋อ
นี่แม่ทูเวียงเลยไหม
อ๋อ ใส่สีใดหลายที่สุดคะ
แค่นี้ครับเบิร์ดแล้วค่ะ น้ำตาลส้ม
มันเป็นสีอย่าง
น้ำตาลส้ม
อ๋อใช้ดีบอก
ใช้ดีเพราะว่าก่อนเราจะลงสีเข้มเราต้องลงสีส้มก่อน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะจะเออค่ะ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 
แค่สูบไป พี่น้อยเอ้ย แต่งหน้าแต่หกโมง
ขึ้นดี
ขึ้นสี่ทุ่ม
ตอนนี้เป็นเวลา
ตีสองค่ะ
ตีสองค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ไปกลับ
สู้ๆค่ะ ขอบคุณมาก
โอ้โหมันเป็นตาญาติแห้งแท้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไม่รู้รถจอดอยู่ไหนนะคะ โทรหาพระบิดาก่อนนะคะ
พระบิดาที่ประเทศคีดังคายอันตี
บิดาอีหลี
โอ้พระบิดายี่ดี
อ่า วันนี้แม่จะไปไหนคะ
แม่จะกลับขอนแก่นค่ะ
หนูนี่แม่ค่ะจะไปไหน
โอ้โห ป้าตาจะไหนมาขอบได้ฟ้าขอบฟ้าได้คักได้เนี่ยเจ้
อีหลีบ่แม่
เออ
อันนี้บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเด้นี่ค่ะ
บิกกี้สีนานวลนะคะวันนี้เอาขนมมาให้บิกกี้รีวิว
พ่ออายุใส่
เสร็จงานเดี๋ยวพาศิลปินกลับบ้านจ้า
กลับบ้านกลับช่อง
เปิดไฟอีกก่อน เออมันคือมืดเลย
เช็ดหน้าแล้วค่ะ เช็ดหน้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เขาจะสะสมอะไรเพราะที่เป็นซิล
ตอนนี้ตีจะตีสองแล้วนะคะตีหนึ่งสี่สิบเก้าตีหนึ่งห้าสิบแล้วนะคะ
พรุ่งนี้สิบโมงซ้อมรำค่ะ
พรุ่งนี้เรามีซ้อมรำต่อนะคะเดินทางจากนี่ไปขอนแก่นก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะก็น่าจะถึงประมาณประตูรถท่านั้นบ่เนี่ย
ตีสี่ ตีสี่ค่ะ
ตีสี่กว่าจะได้นอนก็ตีห้านะคะตื่น ต้องตื่นประมาณ สามโมงเช้า หรือสามโมงครึ่งนะคะ
เพื่อมาอาบน้ำ
เพราะว่าต้องอาบน้ำแล้วก็เซตผม
อ๋อให้ผมด้วยเหรอ
เพื่อที่จะไปซ้อมรำ ไดผม ก็ต้องไดผมแม่
ผู้เฒ่ามาขายยัง
โอ้
ไม่ย้ายมาขายยังไม่ย้าย เราให้สู่ชีวิตแท้ ออกกันแล้วค่ะเครื่องนึง
ไม่ไงมาขายหยัง
กลับมาแล้วค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ขายขนมค่ะ เอาขายขนมมา
ขายขนมยังยี
ขายขนมค่ะนี่ขนมเนยกรอบ
ปังกรอบเนยฟู
เออปังฟูเนยกรอบนะคะ
แน่
ปังกรอบเนยฟูนะคะ สั่งซื้อได้ที่เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งระเบียบวาทศิลป์นะคะห้าสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยกรอบอร่อยหวานมันเค็ม
เลิศ
พี่สุรสเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ